สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดี FC ทั่วโลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เทอร์มินอล 21 พัทยานะครับ รถจอดเยอะนะครับ จอดเต็มหมดเลย แต่หาอะไรกินไม่ได้เลย ไม่รู้จะไปซื้อตรงไหน ซื้อของกิน ไปซื้ออะไรกินดีล่ะ เดี๋ยวลืมกระเป๋าตังค์มา มีตังค์แค่50 บาทมั้ง50 คะแนน ได้ค่าจอดมา นี่ครับเทอร์มินอล 21 นะครับ พัทยาเหนือ นะครับ เป็นห้าง มาจอดรถ มาเสร็จก็จะเดิน ไปหาอะไรกินหน่อย แถวนี้ไม่มีอะไรจะขายเลย ไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนเลย รถกำลังกลับก็มี เข้ามาก็มี ตรงนี้จะเป็นอาคารจอดรถครับ ฝั่งนี้จะ รู้สึกจะ มีโรงแรมฝั่งหน้าจะเป็นโรงแรมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้างเทอร์มินอล นะครับ นี่ไม่รู้จะไปหาซื้อตรงไหน ของกินหายาก เข้าไปในห้างก็เราก็กินไม่เป็นนะของแพงๆนี่มันแพง จะเดินหาอะไรกิน นะครับรถกำลังทยอยออกมานะครับ จะไปหาอะไรกินตรงไหนตรงไหนเขาขาย ไม่มีอะไรขายเลยแถวนี้ แต่ก่อนมันก็มีขายนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเข้ามา เราเดินไปดูสิ หาข้าวกินหน่อย หาก๋วยเตี๋ยว นะครับ มีก๋วยเตี๋ยวขาย นี่แหละครับ เมืองพัทยา อันนี้จะเป็นของบริษัทคิงวินนะครับเนี่ยรถทัวร์เขาจอดเต็มเลย เป็นเบอร์เจมนะครับ หาอะไรกิน นี่ ตรงนี้จะเป็นบิ๊กไอ99นะครับ ตรงนี้เป็นบิ๊กไอ99เดินหาซื้ออะไรกิน ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่า เพราะในลานจอดมันก็ไม่ค่อยมีรถแล้วอ่ะ เนี่ยบิ๊กไอ99
มาเลยลูกพี่มาเลย
เอาก๋วยเตี๋ยวนี่พอ ไม่มีเลยไม่มีรถจอดเลย ไม่มีก๋วยเตี๋ยวขาย <coughs> สั่งเป็นใน เส้นเล็ก แยกน้ำ ไม่ได้กินกินยา มายังไม่ถึงชั่วโมงแล้วมั้ง เห็นแล้วก๋วยเตี๋ยว เดินซื้อก๋วยเตี๋ยว เดินมาไกลแล้วเนี่ย จากห้างเทอร์มินอลมาถึงเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่อีก โอ้ กินอะไรดี มีอะไรเดียว ซื้อก๋วยเตี๋ยวดีกว่า สั่งก๋วยเตี๋ยวใส่ถุง อันนี้จะเป็นซ้ำปั่น ข้างบนจะเป็นนวด เอาเส้นเล็ก เนื้อเปื่อยแยกน้ำนะ ใส่ถุง ครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว โอ้ จอดอยู่เทอร์มินอล <laughs> มาสั่งก๋วยเตี๋ยวครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ และขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ครับ ขอบพระคุณมากครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ